เขาก็บอกปูว่าเขาอยากได้กุมาร
ครับ
แล้วก็บอกผู้ชายคนนั้นว่าเอาหุ่นกุมารมาเดี๋ยวจะเบิกเนตรให้ พอผู้ชายคนนั้นเนี่ยเปิดผ้าขาวออกมาเนี่ย มันไม่ใช่หุ่นกุมารพี่ มันเป็นศพเด็ก
เฮ้ย
พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยปูก็ฝัน เห็นกุมารที่ตัวเองเบิกเนตรไปเนี่ย มาเข้าฝันปูแล้วก็บอกกับปูว่ามันทำร้ายหนู หนูจะเอามันให้ตาย
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์ 4 ทุ่มตรงเรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญทาง YouTube Thairath เหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนครับในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในธีมที่เราเรียกกันว่าเป็นการลองของลองดีกับเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลครับและสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงกับเรื่องเล่าที่จะมาพูดคุยกันในสถานีผีดุของเราส่วนวันนี้แขกรับเชิญจะเป็นใครไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ และตอนนี้แขกรับเชิญที่มาพูดคุยกับสถานีผีดุของเราในธีมลองของลองดีนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณนะโมครับสวัสดีครับคุณนะโม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณนะโมนี่เคยโทรมาเล่าด้วยเสียงกับผมใน The Ghost Radio คือเรื่องคืนหลอนนอนวัด
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ครั้งนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของธีมลองของลองดี
ครับผม
ชื่อเรื่องว่า
อย่าหาทำครับ
อย่าหาทำมันจะเป็น ศัพท์วัยรุ่นสมัยนี้
ใช่ครับ
เวลามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะเรื่องนี้มันต้องมีที่มาที่ไป
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงเรื่องนี้คุณนะโม
ครับเรื่องนี้นี่ผมฟังมาจากเพื่อนอีกทอดหนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของผมซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2554อะครับ ก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ ช่วงนั้นเนี่ยผมไปฝึกงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ย มันจะมีเพื่อนจากหลายๆสถาบันเนี่ยมาฝึกงานร่วมกัน แล้วผมก็ไปเจอเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้สมมุติว่าชื่อปูนะครับ
ครับผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
อืม
ปูนี่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มาฝึกงานที่โรงงานเดียวกันกับผมเหมือนกัน แล้วด้วยเราที่เป็นวัยไล่เลี่ยกัน ทำงานแผนกเดียวกัน ก็เลยทำให้เราเนี่ยเริ่มสนิทกันง่ายขึ้น แล้ววันนั้นเนี่ยผมกับปูก็เข้ากะดึกด้วยกันก็คือเข้างาน 2 ทุ่มเลิกงานประมาณตี 5
ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปนั่งรอที่จะเข้างานบริเวณหน้าอาคาร ก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์ของปูนะครับ
อืม
แล้วปูก็รับสาย ก็พูดไปประมาณว่า ขอโทษแล้วกันเดี๋ยวจัดการให้
อาปูเป็นคนพูด
ปูเป็นคนพูดกับทางสาย
ขอโทษนะขอโทษแล้วกันเดี๋ยวจัดการให้
ใช่ครับ
อืม
ผมเห็นสีหน้าปูไม่ค่อยดีเนี่ยผมก็เลยถามปูไปว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า ปูเนี่ยก็หันมาถามผม ถามว่านโมเชื่อเรื่องผีไหม
อ้าว
ผมก็บอกเชื่อนะซึ่งตอนนั้นคืออยากฟังที่เพื่อนเล่ามากกว่า
อืม
ว่ามีอะไร เพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่าห้องของเพื่อนเนี่ยจะอยู่ด้วยกันประมาณ3คน
ครับ
ก็คือปูเนี่ยมาเข้างานกะดึก ส่วนเพื่อนอีก2คนเนี่ยเข้ากะเช้า ก็คือเลิกไปช่วงนั้นประมาณเกือบ2 ทุ่ม เพื่อน2คนเนี่ยกำลังจะเข้าห้อง
อืม
ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่ในห้องอะครับ
อา
ซึ่งห้องเนี่ยอยู่กันแค่3คนแล้วปูเนี่ยก็มาทำงานส่วนเพื่อนอีก2คนก็กำลังจะกลับห้อง ก็ตกใจว่าเสียงใครอยู่ในห้อง ระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนของปูเนี่ยก็ใช้ลูกกุญแจเนี่ย เพื่อที่จะเป็นลูกบิดแล้วจะเปิดเข้าไปดูเลยว่าอะไรอยู่ข้างใน
ครับ เออๆ
ครับผม พอระหว่างที่เปิดประตูเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เพื่อนเขาเห็นก็คือเป็นเด็ก2คน
ครับ
ยืนอยู่ที่กลางห้อง
อา
นุ่งโจงกระเบนข้างบนเนี่ยก็มีจุกอยู่ข้างบนนะครับ
อืม
ไม่ใส่เสื้อแต่มีสังวาลพาดอยู่ พอ2คนนั้นที่เขาเห็นแบบนั้นเขาก็กรี๊ดวิ่งออกมาเลยแล้วก็โทรมาหาปู
อา
ซึ่งปูก็บอกว่าเด็ก2คนที่เห็นเนี่ยก็คือกุมารทองเราเลย
กุมารทองเออๆ
ใช่ครับผม แล้วสัญญาณออดก็ดังขึ้นพวกผมเนี่ยก็เข้าไปทำงาน
ครับ
แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยรู้สึกวันนั้นจะเป็นวันอาทิตย์พวกผมก็ไปทำบุญทัวร์9วัดอะครับ
อืม
แล้วขากลับเนี่ย มันต้องผ่านหอพักของปูก่อนแล้วก็จะเป็นหอพักของผม ซึ่งระหว่างที่ผ่านหอพักของปูเนี่ย ผมก็บอกปูว่าขอไปดูกุมารที่ห้องได้ไหม
อา
อยากเห็นจังว่ากุมารเป็นแบบไหน ปูก็อนุญาตแล้วก็พาพวกผมเนี่ยไปดูกุมารที่ห้อง ซึ่งกุมารของปูเนี่ยจะตั้งอยู่บนตู้เสื้อผ้านะครับ
ครับ
มีอยู่ด้วยกัน2องค์ แล้วก็จะมีเป็นพานดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะเป็นขนมของเล่นเนี่ย
อืม
วางไว้เต็มเลย ผมก็เลยถามปูไปว่าไปได้กุมารนี้มาจากไหน
อืม
แสดงว่าต้องขลังมากเลยนะเนี่ยถึงจะออกมาให้คนเห็นได้
เออ
ปูก็บอกว่ากุมารเนี่ยปูเป็นคนเบิกเนตรเองหรือเป็นคนปลุกเสกเอง
ฮะ <chuckles> เหรอเออ
ใช่ครับ แล้วผมก็ถามปูไปว่าปูเป็นร่างทรงเหรอ
เออ
ปูบอกว่าใช่ปูเป็นร่างทรง
เอ
ผมก็ถามปูไปว่าดูดวงได้ไหม ปูก็บอก ไม่ว่าจะเป็นดูดวงสักยันต์ถอนของดำปูทำได้หมดเลย
จากเพื่อนร่วมงานเราคนหนึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าคุยไปคุยมาเหมือนเขากลายเป็นคนที่มีวิชาอาคมทางด้านนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เออเอาสิเอา
ครับผม
เออ
แล้วผมก็ถามปูต่อไปว่าปูไปเรียนวิชาพวกนี้มาจากไหนเหรอ
ครับ
แล้วปูเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเริ่ม ย้อนไปเมื่อตอนนั้นปูอยู่ป. 3
ครับ
ปูป่วยหนักมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะครับ จนไปเข้าโรงพยาบาล อาการเนี่ยก็ทรุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนที่เป็นหมอเนี่ยมาบอกพ่อกับแม่ บอกว่าให้เตรียมทำใจเลย
อืม
อาการคือยังไงก็ไม่น่ารอดแล้วครับ
ครับ
จนวันนั้นเนี่ย ก็มีเป็น พระรู้สึกว่าจะเป็นสายวัดป่า
อืม
ก็เดินมาหาพ่อกับแม่ของปู บอกว่าอยากให้ลูกหายจากอาการป่วยไหม
ครับ
ถ้าอยากให้หายเนี่ย ให้ไปเอาขันห้ามารับขันเขานะ
อา
แล้วลูกจะหาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่ของปูก็ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกแล้ว ก็เลยยอมทำตามที่พระองค์นั้นบอกครับ
คือให้ลูกตัวเองมารับขัน
ใช่ครับ
เป็นการแก้
ครับผม
อืม
พอหลังจากที่ปูรับขันเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาการป่วยของปูเนี่ยก็เริ่มหายขึ้นแล้วก็ดีวันดีขึ้นมาเรื่อยๆจนอาการเนี่ยกลับมาเป็นปกติเลย
อืม
แต่มันมีสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ปูต้องแลกเปลี่ยนกับชีวิตใหม่ที่ได้มาเนี่ย
ครับ
คือปูเนี่ยต้องเป็นร่างทรง ทุกวันพระเนี่ยปูต้องเข้าทรง
อืม
แล้วก็ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนของหอมเนี่ยถวายเขาทุกวันพระ
อืม
ซึ่งตอนนั้นปูบอกว่าฐานะทางบ้านของปูเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากจนเลย
ครับ
คือไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวสารกินแล้วครับ ปูก็เลยขอกับร่างนี้ดู
อืม
บอกว่า ขอเงินขอทองหน่อยหรือขอเป็นโชคลาภก็ได้เพราะตอนนี้ครอบครัวของปู
อืม
ไม่มีแม้เงินจะซื้อข้าวสารแล้ว
ครับ
แล้วพอตกดึกคืนนั้นเนี่ย ปูก็ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยนะครับ
อืม
สวดทรงองค์เอวคือวิจิตรสวยงามมาก
ครับ
แล้วบนหัวของเขาเนี่ย ก็จะมีมงกุฎ ที่เป็นมงกุฎของนางอัปสราครับ
อา อาๆ
เยอะๆใหญ่ๆเนี่ยครับพี่ แล้วก็มายืนยิ้มให้ปู จากนั้นเนี่ยเขาก็แบมือให้ปู แล้วปูก็สังเกตว่าที่มือของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันมีตัวเลขอยู่
อา
ครับผม พอตอนเช้าเนี่ยปูก็ไปเล่าความฝันให้กับพ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องฟัง
ครับ
แล้วทุกคนเนี่ยก็เลยลองแทงหวยดู
อืม
จากที่ฝันเห็นเมื่อคืนนั้นแหละ
อืม
แล้วปรากฏว่าหวยเนี่ยก็ออก
ถูก
ตามที่เห็นเลย
เออ
ครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยปูก็เริ่มถูกหวยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ครับ
แต่มันก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนอีก จากการที่ปูเนี่ยถูกหวยบ่อย
อืม
ก็คือปูเนี่ยต้องรับดูดวง
อา
จากที่เริ่มรับดูดวงต่อไปก็รับสักยันต์
อืม
รับสักยันต์ต่อไปก็คือรับถอนพวกมนต์ดำอะไรต่าง
ครับ
ซึ่งผมก็ถามว่าปูเนี่ยไปเรียนมาจากที่ไหน
เออ
ปูก็บอกว่าปูไม่ได้เรียนนะ
ฮะ
พอถึงเวลาร่างมาเข้าเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นไปอัตโนมัติเลย
เหรอไม่เคยมีพื้นฐานในการสักยันต์มาก่อนไม่เคยร่ำเรียนคาถาอาคมตำรามาก่อน
ใช่ครับ ไม่เคยเลยครับพี่
แต่เวลาถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือ จะมีการเชิญร่างทรงเข้ามาในตัวเอง
ร่าง ใช่ครับ
แล้วร่างทรงจะเป็นคนจัดการทั้งหมด
ใช่ครับ
เออ
เหมือนเราเป็นตัวกลางให้เขามาสื่อแค่นั้นเองในการช่วยเหลือคน
เออเออเออ ครับ
แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆชีวิตฐานะการงานของชีวิตครอบครัวของปูเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าบ้านของปูเนี่ยต้องมีของดีแน่เลย
ครับ
จนช่วงนั้นเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปซื้อหุ่นกุมารมา
อืมอืม
ก็เลยเอากุมารเนี่ยมาให้ปูเบิกเนตรให้
ครับ
หลังจากที่เขาเอากุมารที่ปูเบิกเนตรกลับไปเนี่ย เขาก็ถูกหวยบ้างส่วนใหญ่นะครับจะถูกหวยถ้าไปทางด้านค้าขายเนี่ยเขาก็จะค้าขายร่ำรวยขึ้น
อืม ครับ
จนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า กุมารของปูเนี่ยค่อนข้างที่จะขลัง
อืม
แล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเอาหุ่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลย จนวันนั้นเนี่ย รู้สึกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เดินเข้ามาที่บ้านของปู
อืม
ซึ่งตอนนั้นบ้านของปูเปิดเป็นตำหนักแล้วครับเป็นสำนักทรงแล้วครับผม
ครับ เออๆ
ก็จะเป็นชั้นสองชั้น ซึ่งระหว่างนั้นที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านของปูเนี่ย ปูสังเกตว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านของปูเลย
ครับ
แล้วก็มองมาที่ผู้ชายคนนี้ ซึ่งตอนที่ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาเนี่ยเขาถือถุงผ้าขาว
อืม
มาด้วยนะครับ แล้วเขาก็เดินขึ้นมาหาปู ที่บนสำนัก เขาก็บอกปูว่าเขาอยากได้กุมาร
ครับ
ซึ่งปูก็บอกว่าถ้าอยากได้กุมารเนี่ยก็ไปซื้อหุ่นกุมารมานะ
อืม
เดี๋ยวปูจะทำพิธีเบิกเนตรให้ เขาก็บอกเขาเตรียมมาแล้ว ช่วยทำให้เขาหน่อย
อืม
พอปูเห็นแบบนั้นเนี่ยปูก็บอกอ่ะงั้นก็ตามเข้ามา เดี๋ยวปูจะทำพิธีให้
อืม
แล้วปูก็ไปนั่งที่พรมเตรียมที่จะทำพิธีครับ แล้วก็บอกผู้ชายคนนั้นว่าเอาหุ่นกุมารมาเดี๋ยวจะเบิกเนตรให้
อืม
พอผู้ชายคนนั้นเนี่ยเปิดผ้าขาวออกมาเนี่ย มันไม่ใช่หุ่นกุมารพี่
อา
มันเป็นศพเด็ก
เฮ้ย
ที่เสียชีวิตไปแล้วอะครับ
เออๆ
พอปูเห็นแบบนั้นเนี่ยปูก็ตกใจก็ถามว่าเฮ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย พี่คนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปเอามาจากสัปเหร่อที่เพิ่งผ่าออกจากศพตายท้องกลม
เอ๊ย
ครับผม แล้วจะเอามาให้ปูเนี่ยเบิกเนตรให้
อา
แต่ปูก็บอกว่ากุมารของปูเนี่ยเป็นสายเทพไม่ใช่สายผี
อา อา
ปูทำให้ไม่ได้
ครับ
ถ้าอยากได้กุมารจริงๆอ่ะพรุ่งนี้ ก็ไปซื้อหุ่นมาแล้วปูเนี่ยจะเบิกเนตรให้
อา
แต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็แย้งกลับไป เขาบอกว่าถ้าเอาหุ่นปั้นเนี่ยมันจะไม่ขลัง
โอ้
มันต้องเอาศพเด็กมันถึงจะขลังเท่านั้น
อันนี้มาแนวไสยศาสตร์แล้วนะ
ใช่ครับผม
เออ
ด้วยความที่ ปูก็กลัวด้วยแล้ววันพรุ่งนี้ มันเป็นวันโกน
ครับ
ซึ่งปูรู้อยู่แล้วว่าวันโกนแล้วของพวกผีตายโหงพวกเนี้ยจะแรงมาก
อืม
ด้วยความที่ปูเป็นห่วงผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าให้รีบเอากลับไปคืนเขาซะนะ
ครับ
พอผีตายโหงเนี่ยมันแรง
อา
จังหวะที่ปูพูดคำว่าผีตายโหงออกมาเนี่ย ปูก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม เออ
ยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านเมื่อกี้ตอนที่ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา
มองผู้ชายคนนี้อยู่
ใช่ครับตอนที่ปูเห็นรอบนั้นเนี่ยก็เป็นผู้หญิงปกตินะก็หุ่นเหมือนคนท้องอะครับ
อืม อืมๆ
ปูก็คิดว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันแน่
ครับ
ปูก็เลยเดินลุกขึ้นเดินไปแล้วก็ไปชะโงกมอง
อืม
รอบนี้ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่เหมือนเดิม แต่สภาพของผู้หญิงคนนี้ตอนนี้ก็คือผมเนี่ยกระเซาะกระเซิงไปหมดเลย
อืม
หน้าตาก็คือโกรธเป็นร้อยเท่าจากที่เห็นเมื่อกี้พี่
อา
ชุดผู้หญิงที่ยืนอยู่เนี่ยก็เหมือนว่าคนท้อง
เริ่มเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างตัวเอง
เป็นรูปเป็นร่างใช่ครับ
อืม
ปูเห็นแบบนั้นปูรู้แล้ว ก็เลยเดินกลับมาบอกผู้ชายคนนี้ว่ายังไงอ่ะวันนี้ให้รีบเอาศพเด็กไปคืนแม่เขาซะ
อืม
รู้ไหมตอนนี้มันมีผู้หญิงมายืนบริเวณหน้าบ้าน เขายืนจ้องมาหา พี่คนนี้
ครับ
อย่างเอาเป็นเอาตายเลย
อืม
ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ไม่ยอมเอาไปคืนนะครับตอนแรกก็พยายามตื้อเนี่ยจะให้ปู่ทำให้ได้ แต่ปู่ก็ยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ไม่ทำ
อ้อ
ทำให้ไม่ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ใจอ่อนก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเอากลับไปคืน
อา
พอปูได้ยินแบบนั้นเนี่ยด้วยความสงสารพี่เขา ก็เลยเอาตะกรุดเนี่ยที่เพิ่งผ่านพิธีปลุกเสกนะครับเอามาให้ผู้ชายคนนี้
ครับ
บอกว่าให้ใส่คาดเอวไว้ก่อน คือกันให้พวกวิญญาณพวกนี้เข้าหาตัวเราไม่ได้
อืม
พอพี่คนนี้เขาได้ตะกรุดไปแล้วเนี่ยเขาก็เดินลงไป
ครับ
ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับ ปูก็แอบชะเง้อมอง ก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเกาะรถมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่คนนี้ด้วย
โอ้
ปูก็คิดว่าแสดงว่าเขาเคี้ยนคือน่าจะอาฆาตแรงมาก
อา อืมลูกเขาอะ
ถึงขนาดตะกรุด ใช่ครับตะกรุดยังเอาไม่อยู่เลย
เออ เออ
แล้ววันต่อมาเนี่ยวันนั้นประมาณทุ่มสองทุ่มเป็นวันโกนนะครับ
ครับ
ปูก็สวดมนต์ไหว้พระที่สำนักปกติ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็จะมีชาวบ้านประมาณ10 กว่าคนเนี่ย นั่งอยู่บริเวณนั้นด้วยเหมือนว่าจะมาขอของดีครับ
อืม
จะมาขอหวยบ้างจะมาขอให้ดูดวงให้มั่ง
อืม
ก็นั่งอยู่ตรงนั้นกัน ระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเนี่ย ผู้ชายคนนี้ก็กลับมาอีกแหละ
ครับ
ก็เดินขึ้นมาแต่รอบนี้เขาไม่ได้ถือถุงผ้าขาวมานะพี่เขาเอาศพเด็กเนี่ยใส่มือมาแบบนี้เลย
เฮ้ย
แล้วเขาก็ถือขึ้นมาเขาบอกว่าทำให้เขาหน่อยเขาอยากเลี้ยงกุมารจริงๆ
โอ้
จะเอาเท่าไหร่ก็ได้เขายินดีจ่าย
อา
ปูก็ตกใจแล้ววันนี้วันโกนด้วยซึ่งปูจะรู้อยู่แล้ว ก็บอกเอ้ายังไม่ได้เอาไปคืนอีกเหรอ
อืม
ทำไมถึงยังเอามาอีก เขาก็บอกทำให้หน่อยเขาอยากได้จริงๆ
อืม
ก็เหมือนตีหน้าเหมือนจะเอาให้ได้อะครับ
ครับ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งรวมกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เกิดอาการตัวสั่น เหมือนผีเข้านะครับพี่
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมา ชี้หน้าผู้ชายคนนี้เลย ก็พูดเป็นภาษาถิ่นแถวนั้นนะครับ พูดประมาณว่ามึงเอาลูกกูไปทำไม
อืม
เอาลูกกูคืนมา มึงจะเอาลูกกูคืนมาไหม
ครับ
เขาพูดวนซ้ำๆอยู่แบบนี้ แต่ผู้ชายคนนั้นก็ตีเหมือนไม่สนใจ
อืม
ก็พยายามจะเดินก้าว ข้ามกลุ่มคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาหาปูให้ได้
ครับ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ย ไฟที่อยู่ข้างบนบ้านของปูที่เป็นสำนักนะครับมันก็ดับวาบลงไปเลย
อืม
ซึ่งข้างๆปูเนี่ยมันจะมีเทียนพรรษาเล่มหนึ่งซึ่งปูเวลาทำพิธีพวกนี้ปูจะจุดเทียนไว้ แล้วเทียนเล่มนั้นเนี่ยก็โดนลมพัดดับไปเหมือนกัน
อืม
ระหว่างนั้นน่ะปูก็คลำหาไฟแช็กเพื่อที่จะมาจุดเทียนเล่มนั้น
ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงมา แล้วก็มีเสียงดังตึบ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันมืดทุกคนมองอะไรไม่เห็นไงครับ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยไฟมันก็สว่างวาบขึ้นมา
อืม
ทุกคนก็หันมองหน้ากัน สุดท้ายเนี่ยก็มองไปหาพี่คนเนี้ย คนที่เดินถือกุมารขึ้นมา
เออหรือเด็กขึ้นมา
ใช่ครับ
อืม
ก็เห็นผู้ชายคนนี้ ล้มลงไป
ครับ
ล้มแบบคว่ำหน้านะครับพี่หัวนี่มีรอยแตก
อืม
เลือดไหลเป็นทางเลย แล้วดวงตาของเขาก็คือเบิกโพลน
อา
ลิ้นก็คือออกมาจุบปาก ก็คือเสียชีวิตตรงนั้นเลย ซึ่งทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นเขาก็เดาไปว่าสงสัยน่าจะโดนฟ้าผ่า
อา
แต่บริเวณนั้นคือไม่มีฝนตกเลยนะครับ
เออ
แต่หัวเนี่ยมีรอยแตกแบบชัดเจนเลย แล้วระหว่างนั้นทุกคนก็รีบหาหุ่นเด็กที่เสียชีวิตนะครับศพเด็กที่เสียชีวิต
อืม อืม
ที่พี่คนนั้นหยิบขึ้นมาเนี่ย พอทุกคนเริ่มกลัวแล้วว่าความเฮี้ยนเนี่ยคงใส่จะแรงมาก
อืม
พยายามค้นหาแต่หายังไงก็ไม่เจอ
ครับ
ปูก็เลยบอกว่าไม่ต้องหาหรอก แม่ของเด็กเขากลับไปแล้ว
อื้อฮือ
ครับผม
อืม
อันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วมันก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้ไปประมาณ 4-5 เดือนครับผม ก็อย่างที่รู้กันก็คือปูหลังจากที่เบิกเนตรให้กุมารแล้วเนี่ย คนเอาไปส่วนใหญ่ก็คือจะค้าขายดีขึ้นจะได้โชคได้ลาภดีขึ้น
อืม
แล้วมันก็มีวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยอายุประมาณ 17-18 พอเห็นว่าหลายๆคนได้ไปแบบนั้นเนี่ย ตัวเองเนี่ยก็อยากจะถูกหวยบ้าง
อืม
ก็เลยไปซื้อหุ่นกุมารมาแล้วก็เอามาให้ ปูเนี่ย
เบิกเนตร
เบิกเนตรให้
อืม
หลังจากที่เบิกเนตรกลับไปแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้น้องคนนี้ก็เอาหุ่นเนี่ยไปตั้งไว้ที่บ้าน
ครับ
บนหิ้งอย่างดีเลยนะครับเอาน้ำแดงขนมของเล่นทุกอย่างวางไว้ให้เสร็จสรรพ แล้วสมองของเด็กนะครับเนาะสมองของเด็กก็จะคิดแค่ว่าคืนนี้ยังไงก็ต้องได้หวยแน่นอน
อา อา
กุมารต้องมาให้หวยแน่นอน ก็พยายามคิดเรื่องแบบนี้อยู่ซ้ำๆอยู่แบบเนี้ย พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยปูก็ฝัน
อืม
ว่ากุมารที่ตัวเองเพิ่งเบิกเนตรให้ไปเนี่ย
ครับ
มาเข้าฝัน แล้วมาบอกว่า กุมารบอกว่าให้หวยเด็กคนนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่มีดวงที่จะได้รับ พอบอกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอปูตื่นเช้ามาเนี่ย ก็ยังคิดอยู่ความฝันอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แต่เด็กคนนั้นเนี่ยกลับมาบอกพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนเลย
อืม
บอกว่าเมื่อคืนฝันว่ากุมารเอาเลขมาให้แล้ว
อืม
ให้ทุกคนซื้อเลย
อืม
ยังไงงวดนี้ถูกแน่นอน
ครับ
เพราะฝันแม่นมากกุมารให้หวยแล้ว จนวันที่หวยออกปรากฏว่าไม่เฉียดไม่ใกล้เคียงแม้แต่นิดเดียวเลย
ครับ
เด็กคนนี้ก็เลยเกิดความโกรธ ก็ถือหุ่นกุมารเนี่ยขี่รถกลับมาหาปูที่สำนัก ก็มาชี้หน้าบอกด่าปูประมาณว่าไหนบอกว่าได้กุมารไปแล้วจะถูกหวยไง
อืม
เนี่ยไม่เห็นถูกหวยเลย
ครับ
แล้วปูก็เลยบอกว่ากุมารเนี่ยมาเข้าฝันตั้งแต่วันแรกแล้ว บอกว่าน้องไม่มีดวงที่จะได้รับหวยให้ไปยังไงก็ไม่ถูกหรอก
ครับ
ไอ้น้องคนนี้ก็พูดประมาณว่าอย่ามาแถตัวรอด
อา
ของปลอมนี่หว่าอะไรพวกเนี้ย ก็จะเอากุมารเนี่ยให้ปูคืนไปบอกว่าไม่เลี้ยงแล้วเอาไปเลย
อา
แต่ปูก็บอกว่าไม่ได้ ถ้าปูเบิกเนตรให้แล้วเนี่ย ต้องไปอยู่กับเจ้าของใหม่ให้ครบ7วันก่อน
ครับ
ถ้าจะเลี้ยงไม่เลี้ยงเนี่ย ต้องหลังจาก7วันก่อนถึงจะเอามาคืนได้แบบนี้ครับ
อืมๆ
ซึ่งตอนนี้เอาไปได้แค่วันเดียวเองปูบอกรับคืนไม่ได้
อา
ยังไงก็ต้องให้ครบ7วันก่อน แต่น้องคนนั้นก็จะพยายามยื้อเอาให้ปูคืนให้ได้
อืม
ปูก็บอกไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ แล้วน้องคนนั้นก็บอกว่า7วันใช่ไหม ได้
อืม
แล้วน้องก็ขี่รถออกไป
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย น้องคนนี้ก็พาเพื่อนประมาณ 4-5 คนเนี่ย ไปที่สระน้ำในหมู่บ้าน
อา
ก็พากันเอารถมอเตอร์ไซค์ไปล้างกัน ก็จะมีถังสี ที่เดินลงไปตักน้ำครับ
ครับ
ขึ้นมาล้างรถ ซึ่งทางลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดที่สร้างด้วยปูนนะครับเดินขึ้นเดินลงได้
อืม
ระหว่างที่ทุกคนกำลังล้างรถอยู่นั่นเนี่ยเพื่อนของน้องเนี่ย เขาก็เห็นว่าไอ้น้องคนนี้ ก็ถือหุ่นกุมารขึ้นมา
อืม
แล้วบอกว่ามึงให้หวยกูไม่ถูกใช่ไหม
เออ
แล้วก็จับหุ่นกุมารเนี่ยเขวี้ยง ลงไปกับทางบันไดพื้นปูนนะครับ ซึ่งพอเขวี้ยงลงไปเนี่ยกุมารก็แตกออก
ครับ
สภาพของหุ่นกุมารก็คือแขนขวานี่หัก
เออ
คอก็หักเอียงไปทางด้านขวาส่วนขาสองข้างเนี่ยก็แตกออกอย่างละเสียงนะครับ
อา
เท่านั้นยังไม่พอเนี่ย น้องคนนั้นก็หยิบหุ่นกุมารหุ่นนั้นเนี่ยเขวี้ยงลงไปที่กลางสระน้ำ
อืมเอาเศษนะที่แตกๆอะนะเขวี้ยงไปในน้ำอีก
ใช่ครับ เขวี้ยงลงไปในน้ำอีก
เออ
คือเศษที่มันหักมันก็พอเป็นรูปเป็นร่างเหมือนเดิมนะพี่มันไม่ได้หักแตกออกไปอะครับ
อืม อืมๆ
พอเขวี้ยงลงไปที่กลางสระน้ำเสร็จแล้วเนี่ยจากนั้นทุกคนก็ล้างรถเสร็จก็ขี่รถกันกลับไป
ครับ
พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยปูก็ฝัน เห็นกุมารที่ตัวเองเบิกเนตรไปเนี่ย มาเข้าฝัน สภาพก็คือแขนหัก
อืม
คอหัก ขาสองข้างก็คือบิดเบี้ยวผิดรูปเลย
ครับ
มาเข้าฝันปูแล้วก็บอกกับปูว่ามันทำร้ายหนู หนูจะเอามันให้ตาย ก็พูดแบบนี้ในฝัน พอรุ่งเช้าเนี่ยปูก็รีบไปหาน้องคนนี้เลย
ครับ
ก็บอกว่าหุ่นกุมารอยู่ไหน น้องคนนี้ก็บอกว่าโยนทิ้งไปแล้ว
อืม
ก็ถามว่าไปโยนทิ้งที่ไหนก็บอกให้ครบ7 วันก่อนแล้วก็เอามาคืนไง
อืม
น้องคนนี้ก็บอกไม่พูดคือคนมันไม่เชื่อไปแล้วอะ
อืม
ก็ไม่สนใจทำเป็นเมินเฉย ปูก็เลยบอกว่างั้นก็มาทำพิธีขอขมาที่สำนัก
ครับ อืม
ให้มันจบไปเพราะกุมารเนี่ยเขาอาฆาตมาก แต่จนแล้วจนรอดน้องคนนั้นก็ไม่ยอมมา
ครับ
จนวันที่2เนี่ย ปูด้วยความเป็นห่วงน้องเขาเนี่ยก็ฝากตะกรุดกับเพื่อนของเขาเนี่ยเอาไปให้น้องคนนี้ใส่ตะกรุดไว้ก็ยังดี
อืม อืม
เพื่อกันสิ่งของชั่วร้ายอะไรพวกนี้
ครับ
แต่วันต่อมาเนี่ยเพื่อนก็เอาตะกรุดมาคืนบอกว่าน้องไม่ยอมเอา
อืม
บอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับน้อง น้องมันไม่เชื่อแล้ว แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยปูก็เริ่มทำใจแล้วเริ่มคิด แบบ คงต้องปล่อยวางแล้ว
อืม
อะไรจะเกิดก็คงต้องปล่อยแล้วหลังจากเนี้ย แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง วันนั้นเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยก็เอารถไปล้างที่เดิมอีก แล้วน้องคนนี้ ก็มือซ้ายเนี่ยถือถังสีมือขวาเนี่ยก็ถือก้อนสบู่
อา
ระหว่างที่ตักน้ำอยู่นั่นน่ะ ก็เอามือฝั่งขวาเนี่ยมาจับถังน้ำเพื่อยกขึ้นมาไงพี่แต่ก้อนสบู่ที่อยู่ในมือน่ะมันตกลงไปในน้ำน้องมันก็เอาถังสีเนี่ยวางไว้ก่อน
ครับ อืม
แล้วก็เดินลงน้ำไปประมาณ 2-3 ก้าว ก็เดินลงไปประมาณเท่าเข่านะพี่
ครับ
น้ำมันใสมันก็พอมองเห็นว่าก้อนสบู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย น้องก็ดึงแขนเสื้อขึ้นแล้วก็
อา
ล้วงมือหยิบไปเอา จังหวะที่หยิบไปเอาเนี่ยอยู่ดีน้องก็ล้มหัวทิ่มตุ้มลงไปในน้ำเลย
อุ๊ยครับ
เพื่อนที่อยู่ข้างบนที่เห็นเหตุการณ์ก็แซวประมาณว่าเอ้ยจะเล่นน้ำทำไมไม่ถอดเสื้อผ้าก่อน พอเห็นหายไปสักพักไม่โผล่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เพื่อนที่อยู่ข้างบนก็รีบวิ่งลงไป
ครับ
ก็ลงไปบริเวณตรงนั้นแหละพี่เหมือนไปงมหาว่าน้องเป็นตะคริวหรือเปล่า
อืม
ก็พากันงมหาที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยแต่ก็ไม่เจอ
เฮ้ยน้ำแค่นี้เนี่ยนะ
น้ำตรงนั้นคือลึกพี่แต่น้องเดินลงไปใช่ครับเริ่มแค่นี้
อาอ๋อเริ่มจากแค่นี้ แล้วก็หน้าทิ่มลงไปไอ้ตรงที่น้ำลึกๆอุ๊ย
ใช่ครับผม
ครับ
จังหวะที่วัยรุ่นกลุ่มนั้นพากันหาเนี่ยไม่เจอแล้วเนี่ย
ครับ
ก็รีบวิ่งขึ้นไปเรียกชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะบอกว่ามีเด็กจมน้ำ
อืม
ให้มาช่วยหาหน่อย ชาวบ้านก็ประมาณ10 กว่าคนเนี่ยก็เดินปูพรมหาที่บริเวณตรงนั้นเลย
ครับ
แต่ก็ยังไม่เจออีก จนมีชาวบ้านเนี่ย ขี่รถไปที่วัดไปหาหลวงพ่อครับ
อืมๆ
ที่อยู่ที่วัด ก็บอกว่ามีเด็กจมน้ำ ตอนนี้ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงเนี่ยหลวงพ่อช่วยดูให้หน่อย
ครับ อืม
แล้วหลวงพ่อเนี่ยแกก็นั่งหลับตาไปพักหนึ่ง แกก็บอกว่าเด็กเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ศพตอนนี้ก็อยู่ที่ก้นน้ำของสระน้ำแห่งนี้แหละ
โอ้ยอืม
แล้วภาพที่หลวงพ่อเห็นแกบอกว่าแกเห็น มีกุมารทองเนี่ยกอดศพไว้
ครับ
ไม่ยอมปล่อยให้ศพลอยขึ้นมา แล้วสายตาของกุมารทองก็คือแดงก่ำเลยเหมือนจะโกรธมาก
อา
พอหลังจากนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าให้หลวงพ่อไปตอนนี้คือช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ก็ให้ ปูเนี่ย เป็นคนไปช่วยแทนแล้วกัน ชาวบ้านเนี่ยก็วิ่งมาเรียกปูที่บ้าน
ครับ
บอกว่ามีเด็กจมน้ำนะไปดูให้หน่อย
อืม
ปูก็บอกว่าใช่เด็กที่ชื่อนี้ไหม ชาวบ้านก็บอกว่าใช่ ตอนนั้นปูก็เริ่มใจเสียแล้ว ก็ขี่รถไป พอไปถึงเนี่ยปูก็เดินลงบันไดตรงนั้นนะครับ
อืม
ไปถึงเนี่ยก็ใช้น่าจะเป็นเหยือกน้ำนะครับ
ครับ
ตักน้ำขึ้นมา จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆหยาดน้ำเหมือนหยาดน้ำลงไปที่ผิวน้ำนะครับพี่
อืมอืม
แล้วก็สวดมนต์บทหนึ่ง สวดไปสักพักเนี่ยศพก็ลอยขึ้นมาเลย
อืม
ชาวบ้านก็มาช่วยกันยกศพขึ้นมาบนบก แล้วสภาพศพของน้องคนนี้ ก็คือแขนขวาเนี่ยหัก
อืม
คอก็หัก
ครับ
ขาสองข้างคือบิดเบี้ยวผิดรูปเลย แต่ที่แปลกก็คือตรงมือของน้องเขาเนี่ยกำหุ่นกุมารที่โยนทิ้งไปวันนั้น กำไว้แน่นเลยนะครับพี่
อืม
ครับอันนี้คือเรื่องที่ปูเล่าให้ฟัง
ครับ
ซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ยปูก็บอกจะไม่ยอมสักยันต์จะไม่ยอมปล่อยของให้กับเด็กที่เหมือนยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
เออเออ
ปูก็รู้สึกผิดนะครับที่ปล่อยให้เด็กเหมือนว่าปล่อยของพวกนี้สุ่มสี่สุ่มห้าไปเนี่ย
ครับ
จนทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
ปูก็รู้สึกผิดอยู่แล้วหลังจากที่ผมฟังปูแล้วจบเนี่ย ต้องบอกว่าณตอนนั้นเนี่ย ยัง 50-50
อืม
ไม่ได้เชื่อไปหมด แต่ถ้าบอกว่าปูแต่งเรื่องนี่ผมก็คิดว่า คือแต่งเรื่องเก่งมาก
ครับ
จับพิรุธไม่ได้สักอย่างเลยปูเล่าแบบเห็นภาพหมดเลยครับพี่
อืมอืม
แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมเชื่อเกี่ยวกับปูก็คือวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่สิ้นสุดการฝึกงานเป็นวันสุดท้ายของการทำงานละ ผมก็มีกล้องดิจิตอลอยู่กล้องหนึ่ง ก็เดินถ่ายรูปเพื่อนๆทุกคนที่ทำงานด้วยกันนะครับ
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยปูก็เดินมาพอดี ผมก็เลยบอกว่าปูหยุดก่อนขอถ่ายรูปหน่อย ปูบอกอ่ะได้สิ ปูก็ยืนอยู่ ข้างๆเสานะครับ
ครับ
แล้วผมเนี่ยก็กดชัตเตอร์ถ่ายปูรูปปูไป จังหวะนั้นเนี่ยผมเห็นว่ามีเงาดำๆแวบๆเหมือนจะผ่านชัตเตอร์ไปแป๊บหนึ่งอะครับพี่
อืมอืม
ผมก็เลยลองกดดูรูปย้อนหลัง พอกดดูรูปย้อนหลังเนี่ยมันเห็นเป็นรูปปูยืนอยู่
อืม
แต่ข้างๆปูเนี่ยมันมีเป็นเงาดำๆเป็นรูปร่างผู้หญิง
ครับ
เอวนี่จะคอดเข้าข้างในเลยครับ
อืม
สวยมากถ้าดูจากเงานะครับ
ครับ
แล้วข้างบนเนี่ยก็จะมีชฎา เป็นรูปเหมือนนางอัปสราเปี้ยเลยครับพี่
อืมอืม
แล้วเป็นเงาดำที่ชัดมากเลยครับ พอผมเห็นดังนั้นเนี่ยผมก็หันให้ปูดู
ครับ
บอกปูดูนี่ดิ ปูก็ยิ้มก็บอกว่าเขามายืนอยู่ตั้งนานแล้ว เราก็เดินไปเลย เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผม
อืม
ค่อนข้างจะเชื่อ
ฮะ
เพราะปูบอกว่าร่างทรงที่มาช่วยปู ตอนที่ปูป่วยหนักก็คือนางอัปสรา
อืม
ครับผม
ฮะโอ้โหเฮ้ยฟังเรื่องนี้ฟังแล้วเพลินสนุกแต่เราได้ข้อคิดอย่างหนึ่ง
ครับ
คือเราจะได้ยินได้ฟังมาได้หลายครั้งนะครับว่าสำหรับคนที่เห็นคนอื่นเขาได้เขามีโชคมีลาภจาก กุมารทองรักยมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คนที่ไม่เคยศึกษามาก่อนคือแค่มองด้วยผิวเผินว่าเฮ้ยคนนี้เขาบูชาเขาเอามาเลี้ยงเนี่ยดูสิเขามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถูกหวยขายของดีตัวเองเลยมีความอยากได้บ้างแต่ไม่เคยที่คิดจะศึกษาก่อน
ครับ ใช่ครับพี่
ไม่เคยรู้เลยว่าการเลี้ยงกุมารทองเนี่ยคุณต้องเรียนรู้อะไรก่อน
ครับ
เรื่องของการวิธีการเลี้ยงเรื่องของการบูชาเรื่องของสิ่งที่เราต้องคอยดูแลเขาบางคนเอามาเพียงเพราะว่าแค่อยากได้อยากจะมีโชคมีลาภเหมือนเรื่องนี้
ครับ
แค่อยากถูกหวย
ครับผม
พอตัวเองได้มาปุ๊บไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองหวังเอาไว้ก็ไปทำลายเขาทิ้งผลสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงฮะอันนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องแรกที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ
ใช่
มีหลายเรื่องที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าหาทำในที่นี้คืออะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองอยากจะเอามาเลี้ยงเอามาบูชาผมกำลังพูดถึงเรื่องสิ่งลี้ลับมองไม่เห็นนะครับควรที่จะศึกษาก่อน เพราะว่าของพวกนี้มันมักจะมีสิ่งแลกเปลี่ยน นะครับบางสิ่งบางอย่างตามมาทีหลัง
ครับผม
นั่นคือเรื่องเล่าของคุณนะโมครับในธีมของลองของลองดีวันนี้ขอบคุณคุณนะโมนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และสถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับอย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มตรงเราจะมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญที่ YouTube Thairath ของเราเหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย และที่สำคัญเรื่องที่คุณผู้ฟังได้ฟังผ่านไปแล้วคุณผู้ชมผู้ฟังต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณให้ดีๆเลยนะครับและวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับกลับมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า 4 ทุ่มตรงเหมือนเดิมฮะวันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฮะผมทีมงานและคุณนะโมลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ